สวัสดี เอฟ ซี หมื่นพุทธา ชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละหนึ่งไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนพระใหม่กันทุกๆท่านนะครับ วันนี้ทางเราหมื่นพุทธาพระแท้นะจะมารีวิวพระผงอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างจะหายากนะไม่ค่อยมีใครเหมือนนะนั่นก็คือนะพระผงในชื่อรุ่น นะพระแก้วมรกตนะพระแก้วมรกตพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยนะ ปาฏิหาริย์ร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมแห่งวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะ รุ่นนี้เป็นของทีมงานปาฏิหาริย์นะโดยป๊อปอ่างทองเหมือนเดิมนะทีมนี้สร้างพระผงมาหลายรุ่นมากนะหลายรุ่นมากแล้วก็ทำสวยๆทั้งนั้นนะสำหรับผู้สร้างท่านนี้ เนี่ยกล่องเป็นสีแดงเหมือนกันนะทีมนี้ส่วนใหญ่กล่องจะเป็นสีแดงนะเดี๋ยวผมจะ รวบรวมนะว่ามี รุ่นไหนบ้างนะมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะจะได้เก็บสะสมไปด้วยกันจะได้มาส่องไปด้วยกันนะพระข้างในเป็นยังไงสวยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับนี่ กล่องภายนอกนะเป็นกล่องสีแดงนะทึบเป็นกล่องสีแดงทึบนะสกรีนสีทองอีกแล้ว <laughs> เขียนคำว่าพระแก้วมรกตนะรุ่นปาฏิหาริย์ร้อยปีข้างล่างก็จะมีหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมวัดห้วยด้วนนะอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ไม่ได้บอกปีนะ อ่าซีลนะซีลที่ ห่อกล่องมานะจะเขียนว่าปาฏิหาริย์นะโดยป๊อปอ่างทองฮะ นี่กล่องก็เป็นแบบนี้นะกล่องสีทึบแบบนี้นะพระที่ข้างในจะเป็นแบบไหนนะเรามาดูกันเลยนะฮะแกะออกมาแล้ว นี่ นี่นะฮะพระจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์พระแก้วมรกตนะฮะในซุ้มเรือนแก้วแบบนี้นะฮะ สวยงามมากๆนี่อันนี้ลายเสือฮะลายเสือด้านหลังนะด้านหลังจะบอกรายละเอียดนะฮะมีอักขระยันต์มีรูปหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมอยู่ตรงกลาง รูปเหมือนครึ่งองค์นะแล้วก็บอกรายละเอียดนะนี่ หลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์รุ่นร้อยปีปาฏิหาริย์สังเกตดูนะฮะหน้ากล่องกับข้างในจะไม่เหมือนกันนะข้าง นี่นะฮะ นอกกล่องจะบอกรุ่นว่าปาฏิหาริย์ร้อยปีนะส่วนหลังองค์พระนะนี่นี่ในวันข้างหน้านะในวันข้างหน้าก็จะเป็นตัวที่บอกว่าตำหนิเกแท้ได้ด้วยเช่นกันนะในกล่องจะบอกว่ารุ่นร้อยปีปาฏิหาริย์นะจะสลับกันนะจะสลับกันนิดหนึ่ง นี่นะจุดสังเกตนะเป็นจุดสังเกตนะ นี่นะฮะกับตรงนี้ นี่ฮะไม่ได้บอกปีไว้นะไม่ได้บอกปีไว้ โอ้แต่สวยงามมากฮะสวยงามมากๆละเลขละ number ทุกองค์นะนี่เป็นตัวเลขจะเป็นการยิงเลเซอร์อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ส่วนใหญ่ก็ตำแหน่งจะอยู่ที่เดียวกัน มีทั้งหมดกี่เนื้อนะมีทั้งหมดอยู่สิบเนื้อฮะสิบเนื้อสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเอ้ยสร้างเก้าสิบเก้าลังนะสร้างเก้าสิบเก้าลังนะ จะแบ่งเป็นรายการจองนะรายการจองอยู่สองรายการนะสองรายการแล้วก็รายการลุ้นเนื้อนะฮะอีกหนึ่งรายการนะรายการจองนะมี รายการนำเลิกนะฮะนำเลิกลายธงชาติตะกรุดทองคำหนึ่งดอกเนี่ย สร้างแค่ หกสิบสี่องค์นะสร้างแค่หกสิบสี่องค์นะรายการจองนะแล้วก็รายการจองที่สองนะฮะเป็นเนื้อกรรมการผงใบลานตะกรุดเงินคู่นะสร้างเก้าสิบเก้าองค์เช่นกันสร้างเก้าสิบเก้าองค์นะส่วนยกลังนะยกลังก็มีเก้าสิบเก้าลังนะเก้าสิบเก้าลัง ตัวแถมยกลังนะฮะเป็นเนื้อน้ำเงินบูชาครูตะกรุดสามกษัตริย์นะตะกรุดสามกษัตริย์เนี่ย อ่าเก้าสิบเก้าองค์นะส่วนตัวแจกศูนย์นะฮะตัวแจกศูนย์เนี่ยจะเป็นเนื้อ หยินหยางนะหยินหยางสองสีสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะส่วนข้างในจะมีเนื้ออะไรบ้างนะอันนั้นเนื้อเนื้ออ่า เหลืองนะเออ เสือเหลืองนะเสือเหลือง เนี่ยนะเป็นลายเสือเหลืองนะอ่ะเดี๋ยวผมแกะองค์อื่นให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันก่อนนะฮะนี่ จะเป็นเนื้ออะไรนะฮะ มีอยู่สิบรายการนะย้ำอีกทีว่ามีอยู่สิบรายการสิบรายการ รายการละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะ ปั๊บ เป็นเป็นโอ้โหคราวนี้เนื้อเนื้อเขียวเหนียวซับฮะโอ้โหสวยงามมากๆฮะรายการนี้สีเขียวฮะมีอ่าเศษธนบัตรด้วยนะฮะเศษธนบัตรเงินขวัญถุงนะเงินขวัญถุงให้ให้กับพี่ๆได้รับชมกันด้วยนะฮะนี่ อ่ะมาดูกันให้ชัดๆฮะมาดูกันให้ชัดๆรายการนี้สีเขียวโรยแบงค์นะฮะรายการที่ สามจุดสี่ สีเขียวโรยแบงค์ฮะโอ้ยดูความความสวยฮะดูเนื้อซะก่อน สวยมากนะฮะมีพลอยเสกนะฮะมีอ่าเศษจีวรหลวงพ่อนะฮะนี่ด้านหลัง นี่ฮะ ชัดเจนมากรวมถึงละเลขละนัมเบอร์ด้วยนะฮะ มีเนื้ออะไรบ้างนะฮะรายการที่หนึ่งเนื้อขาวโรย อ่าผงตะไบพระกริ่งนะฮะ เนื้อที่สองเนื้อดำทาทองเออสวยงามมากนะฮะต้องเปิดนี่เพิ่งผมก็เปิดเจออยู่นะลูกค้าเปิดได้อยู่นะฮะผงเนื้อดำทาทองนะฮะสร้างเท่ากันหมดทุกเนื้อนะฮะเนื้อแดงโรยพลอยฮะแล้วก็เนื้อเขียวโรยแบงค์เออ แล้วก็ต่อไปเนื้อน้ำตาลโรยเพชรหน้าทั่งนะอันนี้ก็สวยมากนะเนื้อน้ำตาลโรยเพชรหน้าทั่ง ต่อไปฮะเนื้อฟ้าดำลายทหารอากาศนะฮะลายทหารอากาศเนื้อฟ้าดำแล้วก็ต่อไปนะรายการที่เจ็ดนะเนื้อเขียวดำลายทหารบกนะฮะเนื้อเขียวดำลายทหารบกนะต่อไปนะรายการที่แปดนะเนื้อเสือขาวลายขาวดำนะลายขาวดำมีเหลืองแซมนิดๆนะ ต่อไปรายการที่เก้านะฮะเนื้อเสือดำนะเสือดำองค์ดำตัดด้วยสีขาวนะตัดด้วยสีขาวเหลืองนะองค์องค์พระจะเป็นสีดำนะองค์ที่ที่เห็นข้างหน้านะนี่องค์นี้องค์นี้ลายเสือเหลืองฮะเสือเหลือง นี่รายการที่สิบนะพื้นเป็นสีเหลืองฮะพื้นเป็นสีเหลืองอ่าลายดำขาวนะลายดำขาวนี่คือเสือเหลืองนะฮะ อ่าเดี๋ยวแกะกันให้อีกชมอีกสักองค์หนึ่งนะฮะจะได้ เห็นเนื้ออื่นด้วยจะได้เห็นเนื้ออื่นด้วยนะฮะ อ่าราคาย่อมเยาฮะบอกเลยว่าราคาย่อมเยาแต่พุทธคุณไม่ได้ย่อมเยาตามราคาไปนะเอาละฮะมาดูกันนะว่าเป็นโอ้โห องค์นี้สวยงามมากฮะ ยังกระลายหินอ่อนนะสวยงามมากอันนี้น่าจะเป็นเสือขาวฮะนี่คือเสือขาวฮะเสือเหลืองเสือขาวเรามีให้เห็นแล้วนะเสือเหลืองกับเสือขาวฮะนี่ นี่คือลายเสือขาวนะฮะเสือขาว พื้นเป็นสีขาวฮะ นี่ แล้วก็แซมด้วยสีดำกับสีเหลืองนิดหน่อยนะฮะสวยงามมากๆ อ่าใครใครสนใจสามารถนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะช่องทางเพจ Facebook นะชื่อชื่อเพจว่าหมื่นพุทธาพระแท้นะหรือจะเป็นทางไลน์เราก็ยินดีบริการพี่ๆนะหรือไม่ได้จริงๆโทรมานะเบอร์โทร อ่าชื่อเพจนะผมขึ้นที่หน้าจอให้กับพี่ๆทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะใครสนใจพระราคาย่อมเยาพระผงค่อนข้างจะหายากนะไม่ค่อยมีเข้ามาให้เราเช่าหาบูชากันสักเท่าไหร่สำหรับพระแก้วมรกตฮะ หนึ่งในพระคู่บ้านคู่เมืองของเรานะแนะนำเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับมีถึงสิบเนื้อนะฮะมีสิบเนื้อลุ้นตะกรุดเงินตะกรุดทองคำนะลุ้นตะกรุดสวยมากๆฮะตะกรุดเงินทองคำนะสองอย่างนะ แต่มีทุกเนื้อนะตะกรุดทองคำมีทุกเนื้อนะฮะสิบเนื้อเนี่ยมีทุกเนื้ออ่าลุ้นในลังมีตะกรุดทองคำอยู่สององค์นะสององค์ตะกรุดเงินอีกสิบองค์นะถือว่าสวยมากๆก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้พระรุ่นไหนเข้ามาใหม่นะเราจะเอามารีวิวให้กับพี่ๆได้ เห็นองค์จริงๆก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหาเช่าบูชากันนะฮะองค์จริงเป็นยังไงสวยขนาดไหนนะโค้ดอยู่ตรงไหนบ้างนะจะได้ไม่โดนหลอกนะจะได้เห็นกันก่อนนะบางทีเห็นแต่กล่องอ่ะเห็นแต่กล่องนะฮะ เราไม่รู้ข้างในเป็นแบบไหนขอแกะก็ไม่ได้ขอดูตัวอย่างก็ไม่มีหรือถึงมีก็มีใบอ่าเขาเรียกอะไร ใบ โปรชัวนะอ่าใบ รายการพระให้เราดูนะไม่เห็นองค์พระมีแต่ใบรายการมันก็ไม่เห็นอีกทีนะก็นี่ผมเอามาแกะให้กับพี่ๆได้รับชมกันเห็นเห็นกันชัดๆนะในประกอบการตัดสินใจในการเช่าหาบูชานะก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ฮะยินดีบริการพี่ๆทุกท่านสำหรับวันนี้ขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้านะจะเป็นเกจิไหนหลวงพ่ออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับสวัสดีครับ